มีการแล้ว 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 เรียบร้อย อู้ บักใหญ่ บักใหญ่พี่น้อง อู้ เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้ว ใหญ่คักพี่น้องเอ้ย ใส่ไง ใส่ไงอีกแล้ว พี่น้อง พี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปาย สู่มุมสู่แจของโลกเด้อ สายป่า channel ครับ พ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ สีดเบ็ดปากกาเก่าเด้อพี่น้องเด้อ หมายลับครับผม เหยื่อกุ้งฝอยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ดิ้นชวนๆอยู่นี่ ส่วนไม้ไม้ตาเสียบอยู่ยังนี่ หลังจากที่มื้อวานเฮาเอากุ้งทะเลมาสีดเด้อ บ่คือ บ่ได้จักโตพี่น้องเอ้ย มาลองเบิ่งว่ากุ้ง มันสิสู้กุ้งบ้านเฮาได้บ่ นี่ ลงไปแล้วครับ มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศกำลังดีพี่น้อง เอา ยาวเลยบาดนี้ ไปลีลามัน เอาเลยพี่น้อง เอาเลย ลงไปก็เอาเลย หาย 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 ลงไปก็เอาเลย อมลูก อม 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 อมลูก อม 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 โอ้ย หลุด เอาแล้ว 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 พี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ บักใหญ่ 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 มาแล้ว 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 โอ้ หายแฮงพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ ปลาขาว ขาวนาพี่น้อง ขาวนาก็กินกุ้งวะนี่ไหม เลือดไหล เอาอีกแล้ว หายครับ จีหน่อยพี่น้องเอ้ย จีหน่อย ปล่อยอีกแล้ว ใส่ปล่อยนี่ วิ่งน้ำพี่น้อง ปุ๊บ มาลูกมา อ้ำ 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 เอาแล้ว มีอาการแล้ว มีการแล้ว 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 เรียบร้อย อู้ บักใหญ่ บักใหญ่ พี่น้อง อู้ ปลานิลใหญ่ ปลา ปลานิล เออ ปลาใส่ไหม เออ พี่น้องเอ้ย ปลา ปืด บักใหญ่เลยครับ แม่บักใหญ่เลย อืด พ่อเมียเอ้ย กาใหญ่ กาใหญ่ ดอกใหญ่ โอ้ งาม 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 บ่ผิดหวังเลย ปาด ไข่พร้อม ทุน ใหญ่ ใหญ่แฮง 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 ใส่ใหญ่ ใส่ใหญ่อีกแล้ว พี่น้อง พี่น้อง โอ้ จัง จัง เออ พ่อเมียเอ้ย ปาด สองตัวแล้ว ไม้นี่ไหม เออ คักคัก แม่บักใหญ่เลย ใหญ่คักพี่น้องเอ้ย เออ กดกล้องทันบ่เนาะหั่น พี่น้อง เปลี่ยนมึงด้วย เป็นไง ลงไปแล้วครับ เอาเลย เอาเลย ลงไปกินเลย เบิด โอ้ เอาแล้ว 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 อ้ำ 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 อมแล้วลูก อม อม อมแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ย เป็นจีบักจีหน่อยอีกแล้วพี่น้อง เอ้ย ไปล่ะ ไป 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 ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว โอ้ยจีหน่อยเขา มองนี้มีตัวน้อยพี่น้องเอ้ย เอามันเบิดก่อนมันจะมีตัวใหญ่ขึ้นมานะ เคยตัวใหญ่เบิ่งพี่น้อง คือวะ ตัวใหญ่ก็ต้องได้ปลาใหญ่ นี่ลงไป มีจัด ดูใส่งามพี่น้องเลย ใส่งามใส่งาม ใหญ่เลยโอ้ ไม้นี่มันจะงามๆพี่น้องเอ้ย สวยสวยสวย ปิ่งแสบเลยเดี๋ยวนี้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้บักไง โอ้รุดรุดรุด โอ้เกือบว่าได้กินรุดรุด บักไงบักไง ใส่สวยเลยพี่น้อง เกือบว่าจะกินเกือบว่าจะกิน เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ย ใส่หน่อยพี่น้องเอ้ย ปล่อยมัน ใส่หน่อยก็ปล่อยมันไป ให้มันใหญ่ ค่อยมากินไหมได้อีหล่าเด้อ หน่อยก่อนไป ปุ่ม เอาแล้ว มีการแล้วมีการแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> ตัวเก่าว่า เนี่ยเอาละ มากินดูเถอะ ไป เรียบร้อยบักไงบักไงพี่น้องบักไงโอ้ เรียบร้อยเรียบร้อย ลงไปกินเลย เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเรียบร้อย โอ้ย ใส่หน่อยแล้วพี่น้องเอ้ย มีหน่อยก็ต้องมีใหญ่แหละเอาไปละ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้วอู้หลุด บอกไงเลย หลุดหลุด ครับผมพี่น้องผลงานเฮ้ามื้อนี้ ไอ้พ่อเมียแม่ใส่งามๆครับ เลยมันเปีย2 โลพุ่นติพี่น้องเอ้ย ไข่เท่านั้นเลยพี่ไข่กำลังไข่ครับ พี่น้องเอ้ยพุ่นนะงามครับ ตัวนี้ ฝากซับตะไคร้ไลค์แชร์ด้วยพี่น้องเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้งามแฮงงามแฮง